ส่วนการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะทำให้ทางผู้ประกอบการเลี้ยงช้างในจังหวัดเชียงใหม่ได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะโดยเฉพาะปางช้างแม่สาที่ต้องมีการแบกรับค่าใช้จ่ายเดือนละกว่า 5 ล้านบาทค่ะ ปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่หยุดให้บริการตามคำสั่งของทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กำลังได้รับความเดือดร้อนค่ะเพราะว่าต้องดูแลช้างจำนวน 78 เชือกซึ่งมีค่าใช้จ่ายเดือนละกว่า 5 ล้านบาท นางอัญชลีกันมาพิจิตรผู้บริหารปางช้างแม่สาบอกว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมมานานเกือบ 2 เดือนแล้วขณะนี้นะคะได้พยายามประคับประคองให้ถึงที่สุดค่ะทั้งการดูแลช้างและควานช้างที่อยู่ด้วยกันมานานนะคะอยากจะให้ทางรัฐบาลหามาตรการช่วยเหลือกลุ่มผู้เลี้ยงช้างเพราะว่าล่าสุดปางช้างบางแห่งเริ่มให้พนักงานออกและลดเวลาทำงานของควานช้างด้วยค่ะ ซึ่งหากใครมีความประสงค์จะช่วยเหลือช้างนะคะก็สามารถนำอาหารช้างไปมอบให้ที่ปางช้างได้ค่ะเพราะว่าในขณะนี้ยังไม่รู้ว่าจะดูแลได้อีกนานแค่ไหนค่ะ